พร้อม เป้าหมาย B ยิงเปิดจังหวะ 5 นัด Ready up ครูดูท่านะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคอร์สพิเศษ ซึ่งเราจะเริ่มกันในเดือนตุลาคม 2527 นี้ นั่นก็คือคอร์สการอบรมยิงปืนระบบต่อสู้ที่เกิดจากความร่วมมือกันระหว่างสมาคมยิงปืนทหารตำรวจแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬายิงปืน GT Shooting และสนามยิงปืน GT Shooting Center วันนี้ผมอยู่ในเสื้อสีแดงกางเกงสีดำแดงดำเป็นสีสัญลักษณ์ของนิตยสาร Gun and Tactics ซึ่งเราได้วางธีมสีนี้ไว้ตั้งแต่เริ่มแรกที่เราทำนิตยสารเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมา แม้วันนี้นิตยสาร Gun and Tactics จะไม่ได้ออกวางแผงอย่างเป็นทางการแล้ว แต่เราก็ยังมีกิจกรรมที่เกี่ยวกับ Gun and Tactics อยู่ ถึงผมจะเปลี่ยนลายมาทำสนามยิงปืนแล้ว แต่เราก็ยังไม่ลืมรากเหง้าของตัวเราเอง ผมเชื่อว่าอดีตย่อมส่งประกายสู่อนาคตนะครับ เราไม่ได้มาจากกระบอกไม้ไผ่ เรามีที่มาที่ไป เรามีครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดสืบทอดกันมา และพร้อมที่จะทำการส่งต่อ ในฐานะตัวแทนของ GT Shooting Center เรามีความภูมิใจครับ ที่ได้ดำเนินกิจกรรมในส่วนนี้ เพื่อสร้าง Smart Shooter เราต้องการสร้างนักยิงปืนที่มีคุณภาพ เป็นสุภาพบุรุษ สุภาพสตรี นักยิงปืน เรียนกับเราแล้วคุณจะได้อะไร นั่นคือคำถาม นอกเหนือจากคุณจะถูกสร้างให้เป็นนักยิงปืนที่เป็น Smart Shooter แล้ว คุณจะได้ความรู้ทางด้านทฤษฎีอย่างลึกซึ้ง และภาคปฏิบัติที่ครอบคลุมในทุกมิติ ปลอดภัยทั้งต่อตนเอง ต่อคนรอบข้างและต่อสังคม ที่นี่ไม่ได้สอนเพียงแค่คุณยิงปืนเป็นเท่านั้นนะครับ แต่เราสอนอะไรมากกว่านั้น รวมไปถึงเรื่องของการสร้าง mindset ของการเป็นนักยิงปืนด้วย ในคอร์สแรกนี้ 20 ท่านแรกครับ จะได้รับส่วนลดพิเศษ ในคอร์สแรกนี้ท่านจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษ นั่นก็คือได้รับตำราเกี่ยวกับอาวุธศึกษาครับ เล่มแรกก็คือตำราเกี่ยวกับปืนกึ่งอัตโนมัติทุกรูปแบบ เล่มที่ 2 ตำราเกี่ยวกับปืนรีวอลเวอร์ และเล่มที่ 3 เป็นตำราเกี่ยวกับแท็กติกการยิงต่อสู้ ซึ่งเป็นหนังสือที่ผมหวงมากนะครับ 3 เล่มนี้มูลค่ารวมแล้วประมาณ 1,500 บาทนะครับ แต่ท่านจะได้รับฟรีเลย สิ่งที่ท่านจะต้องได้รับเป็นอันดับต่อไปก็คือ เสื้อของ Shoot for Life ซึ่งจะปักโลโก้ใหม่ จะเพิ่มโลโก้ที่อกด้านขวา ซึ่งเป็นโลโก้ของ สมาคมยิงปืนทหารตำรวจแห่งประเทศไทย และท่านก็จะรับหมวก สีฟ้าสดใส ทั้งเสื้อทั้งหมวกนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของระบบความปลอดภัยซึ่ง เราวางเอาไว้เรากำหนดเอาไว้ครับเพื่อแยกแยะให้ออกระหว่างผู้เข้ารับการฝึกกับ ครูฝึก เป็นหนึ่งในหลายมาตรการนะครับที่เกี่ยวกับความปลอดภัย แม้จะทำให้ต้นทุนสูงขึ้นแต่เราคิดว่าความปลอดภัยและประสิทธิภาพของการเรียนรู้นั้นสำคัญกว่า และเสื้อหมวกนี้ไม่มีการจำหน่ายให้กับคนภายนอกนะครับเฉพาะ ผู้ที่รับการฝึกกับเราเท่านั้น เรามีเอกสารประกอบการบรรยายที่มีความหนามากนะครับ นี่คือเอกสารประกอบบรรยายนะครับในภาคของ PowerPoint ในคู่มือเล่มนี้รวมทั้งเรื่องของ เรื่องราวของปืนออโต้ปืนลูกโม่และก็อำนาจกระสุนที่เกี่ยวโยงมาถึงอำนาจหยุดยั้งและอำนาจสังหาร ลงลึกไปถึงเรื่องโพรงบาดแผลถาวรและโพรงบาดแผลชั่วคราวครับ ซึ่งสัมพันธ์กันกับเป้าของ Gun and Tactics ที่เน้นเรื่องอำนาจหยุดยั้งมากกว่าอำนาจสังหารอันเป็นหัวใจสำคัญของการยิงในระบบต่อสู้ ในภาคผนวกของคู่มือนี้ยังรวมไปถึงเรื่องของ คู่มือการทำความสะอาดอาวุธปืนทั้งลูกโม่และออโต้อย่างละเอียดครับ แค่ค่าเสื้อค่าหมวกค่าอาหารต่างๆบวกค่าหนังสือที่จะได้รับพิเศษถือว่าคุ้มเกินคุ้มครับ เรื่องสำคัญก็คือ ท่านจะได้รับวุฒิบัตรที่ทรงคุณค่ารับรองโดยสมาคมยิงปืนทหารตำรวจแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬายิงปืน GT Shooting Sport และศูนย์ฝึกอบรม GT Shooting Center วุฒิบัตรนี้เป็นสิ่งที่มีคุณค่านะครับและก็เป็นวุฒิบัตรที่ทรงศักดิ์และทรงสิทธิ์สามารถยื่นขอประกอบการมีอาวุธโดยปราศจากข้อเคลือบแคลงสงสัยครับเพราะทั้ง3องค์กรนี้ได้รับการก่อตั้งอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีกฎหมายรองรับนะครับ นอกจากนั้นท่านยังได้เป็นสมาชิกของสนามยิงปืน GT Shooting Center ซึ่งเป็นสนามที่มีความเป็นส่วนตัวสูงครับ เราไม่เปิดรับให้คนภายนอก walk in เข้ามาใช้นะครับ ยกเว้นผู้ที่เป็นนักเรียนของเราผู้ที่เป็นสมาชิกของเราเท่านั้นเพื่อให้ท่านใช้สนามได้อย่างปลอดภัยสบายใจ สบายใจด้วยกันทั้งสองฝ่ายครับทั้งเราและทั้งตัวท่านเอง สนใจติดต่อเข้ามาครับที่ ID Line ของผม gunstag.4545 และพบกันครับกับกิจกรรมดีๆที่เรามอบให้คุณ